สวัสดีครับผม KPP4 Academy นะครับ วันนี้เข้าสู่บทที่ 10 นะครับ ก็จะเป็นสอนในเรื่องของการทำ Google Map บน Flutter นะครับสำหรับขั้นตอนแรกเราก็สามารถ search ที่ Google ก่อนได้เลยนะครับ ก็คือ Flutter Google Map นะครับ ตัว Library ที่จะขึ้นมาตัวแรกสุดเลย search แรกสุดก็เป็น Google Map ของ Flutter นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าตาของตัว Google Map นะครับแล้วก็เวอร์ชันที่คลิปที่ผมลงเนี่ยเป็นเวอร์ชัน 2.5.2 นะครับ แล้วก็ Google Map เนี่ยมันรองรับในส่วนของ Android iOS แล้วก็ตัวที่เป็น Flutter Web ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีบอกว่า ขั้นตอนเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเราจะต้องไปทำการสร้าง API Key บน Cloud Google นะครับ แล้วก็ในส่วนของส่วนที่2เนี่ยเราจะต้องไป enable ที่เป็น Google Map SDK นะครับ ก็ทำการเพิ่มโค้ดนะครับ เรามาดูโค้ดเนี่ยก็คือ Android เนี่ยจะต้องเพิ่ม ในส่วนของตัว min SDK version นะครับเป็น 20 แล้วก็ ไปเพิ่มตัว manifest นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ทีละขั้นตอน แล้วก็ในส่วนของ iOS เนี่ย ก็จะทำการ ไปเพิ่มตัว app delegate นะครับเพื่อเพิ่มตัว key นะครับ เข้าไป ในตัว app delegate นะครับ ขั้นตอนก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นตัว sample code เราสามารถ copy เอามาใช้เป็นตัวอย่างก่อนได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่1เลยครับ ตัววิธีการสร้าง API key นะครับ เราจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะ search ก็คือถ้าปกติเราไม่ได้เข้าตัวผ่านเมื่อกี้เราก็ search เลยนะครับว่าเป็น Google นะครับ Console นะครับ Google Console API พิมพ์อะไรก็ได้ Google API Console อะไรเงี้ยก็ได้ครับ พิมพ์ไปเนี่ยมันก็จะเจอที่เป็นตัว Google Cloud Console ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อกดปุ๊บมันจะเข้ามาที่หน้าของ Google Cloud เนี่ย หน้าจอมันก็จะงงๆนิดนึง ถ้าสำหรับคนที่ไม่เคยทำเลยเนี่ย ก็แน่นอนครับว่าจะงงแน่นอนว่า อะไรวะ ไปยังไงอะไรยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูตัวด้านบนนะครับ โปรเจกต์ตรงนี้เราต้องดูที่โปรเจกต์ก่อนนะครับ ถ้ายังไม่มีก็ new project นะครับแต่ว่าถ้ามีอยู่แล้วก็เลือกโปรเจกต์ให้ถูกต้องนะครับ สำหรับผมก็จะเลือกชื่อโปรเจกต์ Hello World อยู่นะครับ แล้วก็มาตัวด้านซ้ายนะครับ Navigator Menu นะครับ สิ่งที่ต้องทำอันดับแรกเนี่ยมาที่ตัว API and Service นะครับ แล้วก็มาในส่วนของ Enable API นะครับ มันจะเข้ามาที่หน้าจอนี้นะครับ แล้วก็กดบวก Enable API ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกไปนะครับ รอมันโหลดนิดนึงนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้าตัว API ของ Google นะครับ ที่เราจะต้องทำการเปิดนะครับ ว่าเราจะใช้ API อะไรของ Google บ้างนะครับ แน่นอนนะครับ ที่เราต้องใช้นะครับ ก็จะมีเรื่องของ Map SDK สำหรับ Android iOS นะครับ แล้วก็เปิดให้หมดเลยก็ได้ครับ Java API นะครับ แล้วก็ Place API นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 4 API หลักๆ ที่จะใช้นะครับ แล้วจริงๆ มันก็จะมี API เสริมเรื่องของ Geofence อะไรเงี้ยที่เกี่ยวกับรัศมีก็แล้วแต่นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ สำหรับถ้าเป็นครั้งแรกนะ ถ้าเป็นครั้งแรกตรงนี้มันจะ disable อยู่ เราก็แค่กด enable มันนะครับ เมื่อ enable เรียบร้อยอะไรหมดแล้วเนี่ย เรามาที่ตัว navigation menu นะครับ แล้วเราก็จะมาที่ตัว API เหมือนเดิม แต่ทีเนี้ยเราจะมาที่ตัวที่เป็นเมนูที่ 3 นะครับ ตัวนี้นะครับ credential เนี่ยนะครับ มาตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีตรงนี้สังเกตว่าตรงนี้ผมมี API key 2 ตัวแหละ กรณีถ้ายังไม่มีนะครับ สามารถกด create ได้เนาะ กด create นะครับ แล้วก็กดเลือกเป็น API key นะครับ เมื่อกดเลือก API key เสร็จมันก็จะได้ key มาตัวหนึ่งนะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าจอ ผมก็จะกด edit นะครับจริงๆมันก็จะเข้ามาสู่หน้าจอตรงนี้ มันก็จะวิ่งเข้ามาหน้าจอนี้เหมือนกันนะครับ เราก็ตั้งชื่อนะครับว่าเป็น map ของ iOS นะครับผม มี key แล้วเราได้ key มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา key ตัวนี้ไปใช้ในการ setting นะครับ แล้วเราก็ระบุให้เรียบร้อยนะครับว่า API key ที่เราสร้างขึ้นมาตัวนี้ใช้สำหรับ iOS app นะครับ แล้วก็กดบวกนะครับ ก็คือทำการ add ตัว bundle ID หรือชื่อแอปของเรานะครับ เข้าไป โดยชื่อแอปของผมเนี่ยผมตั้งว่าเป็น kpp.yt.helloworld นะครับ โดยที่ถ้าเป็นโปรเจกต์ตั้งต้นของ Flutter เนี่ยมันจะเป็น com.example นะครับ ซึ่งผมเปลี่ยนชื่อมันนะครับ เป็นกลายเป็น kpp.yt แทนนะครับ เปลี่ยนจาก com.example นะครับ .hello world เป็น kpp.yt.hello world นะครับ จากนั้นก็ทำการติ๊กตัว key นะครับ แล้วก็ระบุไปเลยว่าเราจะใช้ API อะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆก็ติ๊กแค่อันเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการบันทึก แล้วก็ทำเหมือนกันนะครับ เราก็ create ทั้งคู่นะครับ Android เหมือนกันนะครับ create Android ขึ้นมาตัวหนึ่ง แล้วก็ ทำการตั้งชื่อว่า map Android นะครับ ติ๊กเลือกเป็น Android App แล้วก็ทำการบวก key ตรงนี้นะครับ ซึ่ง key ตรงนี้นะครับ ซึ่งของ Android เนี่ยมันก็จะมี ระบุไป Android ผมยังไม่ได้แก้ชื่อแพ็กเกจนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ผมรันบน iOS อยู่ผมเลยยังไม่ได้แก้อะไรนะครับ แล้วก็ตัว SHA 1เนี่ย SHA 1ในที่นี้ SHA 1ผมอธิบายก่อนว่ามันจะมี 3 ประเภทนะครับ Android ปัจจุบันมันจะมี SHA แบบ 3 ประเภทก็คือเป็น debug นะครับ debug เนี่ยก็คือจะใช้เฉพาะเครื่องนะครับ มันจะไปใช้งานจริงไม่ได้นะครับ แล้วก็ เท่ากับว่า map ที่เรารันเนี่ยผูกกับตัว SHA เนี่ยเท่ากับว่าถ้าเรา add ไปแค่ SHA 1ที่เป็น debug อย่างเดียวในตัว API เนี่ยก็ว่าเครื่องของเรา มันก็จะเห็นแค่เครื่องเดียวนะครับ map เครื่องอื่นถ้าไปลงเครื่องอื่นก็จะไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้เห็นเนี่ยเราต้องเป็นสร้าง SHA 1ที่เป็นของ release ขึ้นมานะครับ ที่ไม่ใช่ debug แล้วก็สุดท้ายเนี่ยถ้าเราแอปขึ้น Store นะครับ Google Map เนี่ย มันก็จะบน Google ของ บน Google Store นะครับ มันก็จะมี ให้รับ SHA 1ของ Google อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง คีย์ของ Google ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ตัวด้วยกันนะครับ Key Release เราจะใช้เฉพาะแค่ว่าถ้าเรา build APK แบบไม่ผ่าน Store แล้วไปติดตั้งเนี่ย มันก็จะสามารถเอาไปติดตั้งแล้วก็ Map ก็ขึ้นได้เหมือนกันนะครับ โอเค ส่วนขั้นตอนการ ดูคีย์นะ มันจะมีคำสั่งนะครับก็คือ นี่ครับคำสั่งในการสั่งดูคีย์ก็คือ cd android นะครับ and and dot ด้วย gradle app signing report นะครับ หรือว่าถ้าใครถนัดใช้ Android Studio มาก่อนเนี่ย มันก็สามารถเรียกดูคีย์ได้เหมือนกันนะครับ เราก็ลองกดดูนะครับ มันก็จะรันแล้วก็ปริ้นตัวคีย์ออกมานะครับ ซึ่งตัวนี้โปรเจกต์ที่สร้างผมยังไม่ได้ทำเป็น release app นะครับ มันก็จะยังไม่มีคีย์ของ release นะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะมีปริ้นมาแล้วสังเกตตรงนี้นะครับมันจะเป็น debug คู่ debug เนาะแล้วก็จะมีSHA-1ซึ่งเนี่ยผมเอาSHA-1ตรงนี้นะครับมาใส่ ตรงนี้นะครับมาใส่นะครับ cc24 ก็จะได้ออกมาเป็นSHA-1ประมาณนี้นะครับจริงๆผมยังไม่ได้รัน Android นะครับผมจะรันบน iOS นะครับ ตัว iPhone โอเคครับการสร้าง API Key มันจะมีเท่านี้นะครับ มันก็จะมีคู่กันที่เป็น Android กับ iOS นะครับ หรือว่าถ้าใครทำบนเว็บด้วยก็จะเป็นmap เว็บอะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค อันนี้ก็คือจบในส่วนของการสร้างคีย์นะครับ Android นะครับ ต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าให้ปรับตัว Min SDK เป็น เวอร์ชัน20 นะครับ ขั้นต่ำ เราสามารถ search นะครับ min SDK นะครับ แล้วเราก็ใส่ 20 ไปได้เลยนะครับ โดยของเดิม Flutter มันก็จะเป็นตัว flutter min SDK เนี่ย เราสามารถใส่ระบุเลข ทับไปได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็ในส่วนที่ 2 เนี่ย การบอกให้เพิ่มตัว Meta Data นะครับ ตรงนี้ไปอยู่ภายใต้แท็กของ Application นะครับ ซึ่งผ่านไฟล์จะอยู่ที่ตัวAndroid App Main นะครับ ตัว Android Manifest นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน Android App นะครับ src main นะครับ แล้วก็ Android Manifest นะครับ ซึ่งแท็กตรงนี้คือ Application นะครับ มันจะอยู่ภายในแท็กนี้นะครับ ก็คือ มันมี Meta Data อยู่ตัวหนึ่งแล้ว แล้วก็เนี่ยเราสามารถวางตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาคีย์บน Google Console มาใส่นะครับ คีย์ตรงนี้ คีย์นี้นะครับ ก็คือเราสามารถเอาคีย์ตรงนี้นะครับ กด show key นะครับ ก็คือคีย์ตัวนี้นะครับ เอามาใส่ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะจบในส่วนของตัวตั้งค่า Android นะครับ iOS นะครับ ก็เขาบอกให้มาที่ตัว iOS Runner นะครับ และ App Delegate นะครับ ถ้าเป็น Flutter ตัวใหม่ๆเนี่ย มันก็จะเป็น .swift เรียบร้อยแล้วนะก็จะมาที่ iOS นะครับ Runner แล้วก็ App Delegate .swift ซึ่งตรงนี้ผมก็ทำการเพิ่มเรียบร้อยแล้ว สิ่งต้องเพิ่มก็คือตัว import Google Map นะครับ ด้านบน จากนั้นเราก็เพิ่มตัวนี้นะครับ GSM Service นะครับ ก็คือมาตรงนี้ คีย์เหมือนกันนะครับ คีย์ก็คือมาเอาที่ตัว ที่เราสร้างไว้นะครับ show key คือคีย์เดียวกันนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็แค่มาสร้างหน้าจอตัวหนึ่งนะครับ ผมสร้างว่าเป็น Demo Google Map ซึ่งผมก็คือ ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยผมก็แค่ก๊อปตัวนี้มานะครับ จึงผมก๊อปตัวนี้มาเลย ก็คือก๊อปมานะครับ แล้วก็วางเสร็จแล้วก็มันจะ error อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับ import มันเข้ามาใหม่ ให้เรียบร้อยนะครับ Google Controller นะครับ import ตัว Google Map เข้ามานะครับ ตัวคอมตัวนี้ก็ import ตัวนี้เข้ามานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็เราก็แก้ชื่อเพจนะครับ ชื่อคลาสของเราเนี่ยให้มันเป็น ตาม pattern ของเราหน่อยนะครับ Demo Google Map นะครับ เพจ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ก็คือ Demo Google Map แล้วก็เป็น จะประมาณนี้นะครับ ให้เหมือนกันทุกหน้านะครับ เป็น pattern เดียวกันนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายคือเอาหน้านี้มาเรียกในไฟล์ main นะครับ คือตัวนี้ แล้วก็ import ให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือ import ไฟล์เข้ามาใช้ให้เรียบร้อยเนาะ กรณีถ้าไม่มีเนี่ย มันก็จะขึ้นแดงๆก่อนครั้งแรก เราก็ import มันเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือจบกระบวนการแล้วนะครับ เรามาลองรันดูนะครับ เราจะสั่งคำสั่งตรงนี้นะครับ เป็น cd วรรคเคาะนะครับ แล้วก็เป็น dot dot นะ จุดๆ ให้มันกลับมาที่ตัว path นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะรันคำสั่ง flutter run นะครับ รอ simulator run แป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อรันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราลอง flutter run นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็รันเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า Google Maps จะขึ้นนะครับ หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้Google Maps ก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่รันแล้วไม่ขึ้นนะครับ เนื่องจากตอนแรกผมก็ติดปัญหาในเรื่องของที่ผมบอกว่าตัว Bundle ID นะครับ ที่ผมเปลี่ยนมาเป็น YT นะครับ ซึ่งก่อนนั้นเนี่ย Bundle ID ผมชนน่าจะมีปัญหานะครับ ถ้าใครติดปัญหาแล้ว Google Maps ไม่ขึ้นเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ทำการ เปลี่ยนตัว Bundle ID ก่อนนะครับแล้วก็ลองใช้ชื่อ Bundle ID อะไรของเราก็ได้นะครับกำหนดขึ้นมาเป็นชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ลอง add เข้าไปใน Google Console นะครับ ทีนี้เราก็มาดูตัวไฟล์ของ Demo Google เนี่ยคือหน้า Google เนี่ยเราก็จะมีในส่วนของ Body นะครับมันจะมี widget ที่เป็น Google Map ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถเอาไปทำอะไรแบบ ลองเอาไปเล่นดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับ Map นะครับเป็น normal หรือว่าการปักหมุดเนี่ยเราก็ต้องไปเพิ่มเติมเอาต่อยอดเอาดูนะครับ เดี๋ยวผม reload นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนตัว Map Type นะครับหรือว่าจะการทำปักหมุดอะไรเงี้ยเดี๋ยวลอง อันนี้ต้องลองเอาไป ต่อยอดดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ จริงๆผมอัดคลิปไปรอบหนึ่งแล้วคลิปภาพมันค้างนะครับทำให้ผมต้องกลับมาอัดใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ มันก็เลยจะดูรวดเร็วไปหมดนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ผมก็นั่งทำตั้งแต่ต้นนะครับ แต่ว่า ภาพมันค้างนะครับ ผมก็เลยทำการ อัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่โดยที่เราแบบผมก็มานั่งอธิบายแทนนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้บทที่ 10 นะครับ การทำ Google Map บน Flutter นะครับ ก็จะจบประมาณเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ติดตรงไหนนะครับ หรือว่ามีคำถามสงสัยเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์ถามได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะพบกันใหม่ในบทหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ